ไพศาลขันหิมวันดอกยาวยาน ภูมิสถานเขตกว้าง ขนาเหนือว่าเตือนดงนะ คราวครั้งนี้เนาะ สิได้ไหว้โค้ง ลาหามว่าหามเห็นก่อนเด้อ บ่มีวันเสยสมหมู่คณะกันแนวเหนือ ลาดังเสือสร้างสร้างกวางฟันดอกไว้เทียน มีดังป่าเต้นกันเห็นอมว่ามังเมยนะ สารที่เคยสมเล่นกะแต่เล่นดอกกิ่งกลาง พระเวสศิลาจากแล้ว พระเวสศิลาโนจากแล้ว กะแต่จอนคอยอยู่ดีนะ เจ้าก็คอยอยู่ดีเยือง โอ้